ได้อะ
ฮัลโหล
โอเคฮัลโหล
ฮัลโหล test test
โอเคมาแล้ว
ฮัลโหล test กล้องกล้องว่าไงครับกล้องนะฮะกล้องโอ้ยกล้องชัดกล้องชัดครับผมกล้องดีครับผม
อืม แสงดีด้วย
แสงดีนะครับไมค์พร้อมนะครับโอเคน่าจะทุกอย่างเพราะ
ค่ะ
ครับผม สามสี่สวัสดีครับพบกับผมนะครับ P K ปีเก้นะครับ
P K จินอีกแล้วค่ะ
ครับผมพบกับคลิปที่สองของเรานะฮะคลิปก่อนหน้านั้นเราอธิบายในการดาวน์โหลดเกม
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
eTravel League นะครับ และก็มีเว็บไซต์ลงทะเบียนลุ้นอ่าลุ้น Gift Voucher นะครับในงาน อี อาร์ ในงาน eTravel เลย
ไทยเที่ยวไทยค่ะ ครั้งที่ห้าสิบหก
ครับผมงานไทยเที่ยวไทยนะครับจัดวันที่ สามถึงหก กันยายนนะครับเราต้องขอ rerun พูดอีกทีหนึ่งนะฮะเผื่อใครที่ไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับ
จัดงานที่ไหนคะ
ไบเทคบางนาครับผมนะฮะ
อืม
ก็สามารถเดินทางด้วย บี ที เอส นะครับหรือใครมีรถส่วนตัวก็ขับรถมาได้นะครับ ก็เราเปิดตั้งแต่โอ้ย สองทุ่มไม่ใช่สองทุ่ม เปิดตั้งแต่สิบโมงถึงสองทุ่มนะฮะงานของเรานี่ต้องบอกว่ารองรับท่านผู้ที่แบบว่าอยากไปเที่ยวหาแพ็กเกจ
อืม ค่ะ
อ่าคุ้มๆอะไรเงี้ยนะครับ
บูธต้องเยอะมากแน่ๆเลยนะคะ
ใช่นะครับต้องบอกว่าตอนนี้การท่องเที่ยวของเราก็อยากให้แบบกลับมาฟื้นตัวเร็วๆนะครับ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนแบบโหคันอะแบบอยากเที่ยวมานานแล้วอะแต่ว่าติด
อืม
ติดแบบว่าโควิดอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่า เอาละเนี่ยสิ้นปีเนี่ยได้โอกาสละนะฮะ โอเคครับอ่ะมาพูดถึง eTravel League ของเราดีกว่านะครับ
ค่ะ
อ่าน้องจิน นะฮะรอบนี้เราจะนำเสนออะไรดีนะครับ
อ้าวรอบนี้เราจะมาเล่นเกมให้ดูกันนะคะ
อ่าต้องบอกว่า eTravel League เมื่อกี้อ่าคลิปที่แล้วมีลุงแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเศรษฐีให้เราไปผจญภัยตาม
อืม อืม ใช่ค่ะ
ด่านต่างๆนะฮะ ตอนนี้ต้องบอกว่า เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผจญภัยเป็นยังไง ในเวอร์ชั่นเกมนะครับ
ค่ะ
อ่าตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นเวอร์ชันเกมก่อน นะฮะเดี๋ยวผจญภัยถามว่าแอปของเรามีผจญภัยจริงๆไหมมีครับผมเดี๋ยวมีเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอติดตามกันนะฮะแต่ว่า
อืม ลุ้นมากนะคะ
อ่ะ
โอเคมาแล้ว
เรามานี่ก่อน นะฮะเรามาเริ่มเล่นกันโชว์โชว์อะไรดีกว่านะครับ เดี๋ยวน้องจินจะเป็นผู้เล่นนะฮะ
ค่ะเราจะไปผจญภัยกันนะคะ
ผจญภัยนะครับก็คือคราวที่แล้วเรามีตัวละครใช่ไหมเราก็จะเอาตัวละครของนั้นนะไปวิ่ง
อืมใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าเกมของเรามีทั้งหมดสามแบบด้วยกันมีเกมวิ่งเกมบังคับแล้วก็เกมสู้กับยักษ์นะฮะ
อืม
โอ้โหต้องบอกว่าแต่ละโหมดนี้แบบล้ำๆทั้งนั้น
สนุกมาก
ใช่อ่าเริ่มก่อนเลยครับตอนนี้คือเมื่อทุกท่านโหลดแอปนะครับเราจะเปิดให้เล่นเฉพาะภาคกลางก่อน นะฮะ ก็คือคิดว่าแต่ละภาคก็คือเป็นเขาเรียกว่า state เป็นด่านนะฮะก็คือไม่ใช่ว่าท่านบางบางท่านอาจจะอยู่ภาคเหนืออาจจะเป็นคนเชียงใหม่หรืออะไรเงี้ยก็มาเล่นภาคกลางก่อนนะครับ <laughs> จริงๆมันจะมีเขาเรียกว่าด่านประจำภาคด้วยแต่ว่าตอนนี้เราเปิดภาคกลางแล้วถ้าเกิดคุณไปแบบว่าไปเที่ยวเยอะๆมันก็จะเปิด
อืม ปลดล็อกด่าน
ใช่ปลดล็อกด่านอะไรอย่างงี้เดี๋ยวผมจะอธิบาย
โอเคค่ะ
ในคราวต่อไป อันนี้เดี๋ยวลองเล่นให้ดูก่อนนะฮะ
โอเคเข้าไปภาคกลางก่อน
ภาคกลางนะครับโอ้โห
นี่
นี่มี map มี map มีสามด่านนะฮะ
เหมือนเป็นสมุดเลยนะคะ
ครับผม โอเค
โอเคเราไปด่านแรกกันเลยนะคะ
เอ้ยเอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ผมขอเช็คก่อนเสียงอ๋อเสียงเสียงเสียงโอ้โห เสียงในเกมเกือบละเกือบละนะฮะ
ลืมเปิดเสียงในเกม
ลืมเปิดเสียงในเกมนะฮะแต่ว่าเสียงไมค์น่าจะได้ยินกันอยู่นะครับโอ้ต้องขออภัยด้วยหลายคนเอ๊ะทำไมเกมเงียบจังไม่ใช่นะฮะนี่เปิดเสียงในเกมละ
โอเค
ต้องบอกว่าดนตรีของเรานี่นะไพเราะน่าฟังนะครับ
โอเคไปด่านแรกกันเลยนะคะ
ดนตรีไทยๆครับผม
เราก็จะมีของพวกไอเทมให้ซื้อเหมือนปกติเลย
ครับผม
โอเคแล้วก็จะมีรางวัลให้ข้างล่างนี้
อืม รางวัลที่จะได้รับเมื่อผ่านด่านก่อนเข้าเล่นต้องใช้ตั๋วหนึ่งใบก่อนนะฮะตั๋วก็คือสามารถซื้อได้ในเกมได้หรือว่าแจกตามกิจกรรมอะไรพวกนี้โอ้ยอะไรเนี่ย
เริ่มเกม อืม
นี่คือเกมวิ่งของเราใช่ไหม
ใช่นี่คือตัวละครของเราค่ะ
โอ้ยฉากหลังนี่คือยังไงอ่ะฉากหลังอ่ะ ฉากหลังน้องจินนะฮะ
อ๋อเป็นฉากจริงๆแบบสถานที่จริงเลยค่ะ
อ๋อนี่ไงเป็นเป็นฉากนี่ไง วี อาร์ ไงสามหกศูนย์น่ะหมุนได้ไหมอ่ะแบบอยากเห็นแบบรูปวัด
อืม หมุนได้หมุนได้
ไหนโอ้โหเอ้ยเอ้ย
นี่ไงนี่ไง
หมุนได้ด้วยนะฮะ
จริงๆเราเปลี่ยนเป็นสามร้อยหกสิบได้ด้วยนะคะแบบว่าแบบว่าสถานที่จริงอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็คือ อันนี้ตอนนี้เราใช้นี่อยู่ วี อาร์ มุมเขาเรียกว่าสามหกศูนย์นะครับที่แบบว่าภาพคล้ายๆอะไรภาพภาพรอบทิศทางนะฮะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะงงว่า วี อาร์ วี อาร์ สามหกศูนย์นี่คืออะไร แล้วเราเล่นนี่คือเล่นยังไงครับถึงอะไรจะชนะยังไงครับวิ่งไปเรื่อยๆเหรอครับ
อืม อ่าเก็บโปสเตอร์นะคะ
โปสการ์ด
เออโปสการ์ด
<laughs> นะฮะ
<laughs> โปสการ์ดให้ครบเจ็ดใบค่ะถึงจะผ่านด่าน
ครับผมโอ้ต้องคนคิดเกมนี่ต้องบอกว่าแก่มากนะเก็บโปสการ์ด <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ก็คือสมัยก่อนก็คือแบบเวลาไปเที่ยวอ่ะเขาจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเขาจะมีธรรมเนียมที่ว่าเขียนโปสการ์ดส่งให้ตัวเองในบ้านอะไรอย่างนี้
<laughs> อืม ใช่ค่ะ
อันนี้ก็อารมณ์นั้นนะฮะเป็นการเก็บโปสการ์ดสถานที่ที่เราไปเที่ยวนะครับอันนี้ stage แรกนะครับ อืมสถานที่นี่เหมือนที่ไหนอ่ะแบบ วัดปะครับวัดแถวอยุธยาปะ
เอน่าจะใช่นะคะ
ใช่ไหมเออเนี่ยเนี่ยไงโอ้วัดโดนเผาอย่างงี้
นี่ เลื่อนเลื่อนมองเลื่อนมอง โอ้ย
<laughs> เป็นก็ต้องตามตามประวัติศาสตร์มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเออเออเราจะมายอมไม่ยอมรับไม่ได้นะฮะประวัติศาสตร์ก็คือนั่นแหละครับตามตามตำราเรียนเลยนะครับ
อ๋อค่ะ อืม
โอ้โหต้องบอกว่าวิ่งผิวมากน้องจิน โอ้โหนี่เล่น
อุ้ย ชมทีชนชนเลยค่ะ
<laughs> โอ้เอ้ยโอ้โหนี่คือเกมเราชนไม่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 ตายเลยใช่ไหมครับก็คือ
อ๋อมีค่ะจะมีเลือดเลือดบอกอยู่ตรงช่องหลอดสีแดง
อ๋อ
ถ้าเลือดหมดก็คือก็คือตายไม่ผ่าน
อ้าว
อ่านี่ครบแล้ว
อ้าว เกิดอะไรขึ้นครับโอ้โห
เย้
ตกใจหมด
จะโหลดแป๊บนึงค่ะ
กระตุกนิดนึงนะฮะเออต้องต้องขออภัยอ๋อนี่ผ่านแล้วเหรอครับ
สูงนิดนึง ผ่านแล้วอ่ะเพลินมาก
โอ้น้องจินเล่นเล่นเก่งมากเลยอ่ะดูดิเก็บครบเจ็ดอันแบบเสียเลือดแค่ไม่กี่ไม่กี่นั่นเอง
อืม
นะฮะ
เป็นด่านแรกก็เลยแบบว่าง่ายอยู่โอ
อ๋อแล้วด่านอื่นมันจะประมาณนี้ไหมฮะแบบว่าภาคอื่นภาคอื่นอะไรพวกเนี้ย
เค อ่า ก็ประมาณนี้แต่ว่าจะไอสิ่งของที่กีดขวางอะไรเงี้ยก็จะเป็นไปตามแต่ละภาคไป
อ๋อแต่ละภาคก็จะแบบมีธีมไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าโอ้ยน่าสนใจน่าสนใจ
โอเค อันนี้เป็นด่านที่สองเป็นด่าน control นะคะ
ครับ ก็คือเป็นเกม stage นะครับก็เราว่าวิ่งวิ่งหรืออะไรเล่นตามด่านไปให้ผ่านนะฮะอันนี้
ใช่
แนวไหนอะครับ
อันนี้เป็นแบบว่าอ่าเราสามารถควบคุมเดินแบบสไลด์แล้วก็กระโดดเองได้ค่ะ
อ๋อเมื่อกี้คือวิ่งไปเอง
ใช่เมื่อกี้เป็น auto run
โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยสยามพารากอนโอ้โห
ใช่
วิ่งวิ่งเข้าห้างได้ไหมฮะ <laughs> เข้าไปซื้อของอะไรเงี้ยอ้าวน้องจินใจเย็นดิกระโดดหน่อยโอ้โหวิ่ง เห็นอะไรแหลมๆไม่ได้วิ่งชนเลยนะฮะ ใจเย็นนะครับนี่
โอเค
อันตรายนะครับ จะมีแบบว่าอุปสรรคเขาเรียกว่าอะไรนะแหลมๆอะไรเงี้ย
ก็หมุนได้อ๋อหมุนได้ อืม
ฉากนี้เหมือนจะหมุนไม่ได้เนอะเหมือนเราต้องหมุนเอง
อันนี้ก็ อ่าใช่ต้องให้ตัวละครหมุนค่ะนี่นี่สามร้อย้หกสิบองศา
โอ นี่พารากอนแน่นอนนะผมเด็กเด็กส่ยามครับเนี่ยจำได้เลยอ้าวอ้าวโอ้โห
ใช อ้าว
น้องจินรีบอ่ะตั้งใจตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย
โอเค
อ่ะเดี๋ยวให้น้องจินลองอีกครั้งหนึ่ง
รออีกครั้ง
ต้องบอกว่าเกมนี้เหมือนจะยากขึ้นนะ ไอ้ปุ่มข้างล่างนี่คือปุ่มอะไรบ้างอะครับ
ใช่ค่ะ อ่าอันนี้ที่เป็นเด็กนี้ก็เป็นสไลด์นะคะสไลด์
ครับอ๋ออันนี้คือสไลด์มีสไลด์ด้วยสุดยอดเลย
ใช่ ถ้าเราใช้ไปเยอะมันจะมีอ่าเขาเรียกว่าค่าอะไรอ่ะ
อ่าความเหนื่อยไหมครับความเหนื่อย
อ่าใช่ใช่ความเหนื่อยค่ะถ้าเราสไลด์ไปเยอะๆต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะเหนื่อย
อืม อ้าว หอบเลยอ๋อ
ใช่แบบนี้ค่ะ
ก็คือกันพวกกระโดดรัวๆอะไรอย่างงี้ป่ะฮะ
ใช่
อืมเกมเรานี่ต้องคือต้องบอกว่าถ้าเป็นด่านแนวนี้ต้องวางแผนดีๆนะครับในการเล่นเผื่อแบบว่า เรารีบทำเวลาเห็นว่ามันจะมีเวลาอยู่ข้างบนนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับถ้าเกิดเราทำเวลาได้ดีก็อาจจะแบบมีเก็บสถิติสถิติอะไรก็ว่าไปนะฮะ
อืม
แต่ตอนนี้เราเหมือนกับวิ่งไปก่อนอ้าว
เอ้า
ใจเย็นน้องจินโอ้โหนี่โชว์เขาเนี่ยโชว์เขาเนี่ย
ตกอีกแล้วอ่ะทำไมตรงนี้มัน
อ่ะอีกทีนึงขออีกทีนึงขออีกทีนึงขออีกทีไม่กวนน้องจินละเมื่อกี้ถามเยอะนะไม่มีสมาธินะฮะเดี๋ยวผมจะช่วยลุ้นนะครับ
ตกบ่อย โอเค
เออผมมีเหรียญให้เก็บด้วย
ใช่ค่ะ
แต่เหรียญเก็บเหรียญด่านนี้น้อยเนาะเหมือนด่านนี้เขาให้เน้นวิ่งมากกว่าเอ้า
ใช่ค่ะ
ใจเย็นใจเย็นอย่าไปเหยียบมัน
จะเก็บเหรียญแล้วมันไม่โดนอีกแล้วอ่ะ
เออ
โอ้
ใจเย็นนะฮะอ่าถูกต้องแล้วบทการนี่ต้องเก็บเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็จะมีมุมบอกว่าเก็บกี่
และ
กี่ใบข้างบน
อ่าเจ็ดใบนั่นคือเก็บครบปุ๊บผ่านเลยป่ะครับ
ใช่ ใช่ค่ะอุ้ยทำไมเธอ
เอ้ยเอ้ย
ไม่เมื่อกี้เราตายตรงนี้เราจะไม่ตายอีกอุ้ย
อ้าว
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันแน
ใจเย็นนะ ใจเย็นนะเออใจ่เย็นใจเย็นเอ้ยเออเอารอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ย
เออ แต่เลือดแบบเหลือน้อยมากเหลือสิบแล้ว
เออไม่เป็นไรอย่าโดนอะไรก็พอนะฮะ
นี่มีสไลด์ด้วย
ครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดีมากเอ้ยโอ้โหท่อหลุดเอ้ยท่อเปิดเฉยเลย
โอ้ โหโอ้โหเกือบ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วอุ้ย
โอ้มีกับดักด้วยอ่ะร้ายจริง โอ้น้องจิน พี่ว่าน้องจินไม่น่าไหวเดี๋ยวพี่ไปตามผู้ชายคนหนึ่งมา
ใครคะ
ต้องบอกว่าคนนี้เล่นเก่งมาก
โอ้โห
เก่งที่สุดในออฟฟิศเราละ
เก่งที่สุดแล้วอีกเหรอ
ครับผมเดี๋ยวให้เขามาช่วยเราด้วยแป๊บนึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่มานะฮะ
อืม
น้องจินก็พูดอะไรไปกับผู้ชมไปก่อน
รู้สึกว่าด่านนี้นี่ ปรับเซียนมากๆนะคะเล่นแล้วแพ้ตลอดเลย มันจะมีใครเก่งกว่าเราอีกงั้นเหรอ ก็ฝากด้วยนะคะ เป็นเกมเพิ่งเปิดตัวใหม่ไม่นานเอง เพิ่งลงอ่า Play Store ไปนะคะ ตอนนี้ iOS รอแป๊บหนึ่ง
ครับปิดปิดประตูด้วยฮะ
แต่ว่า Android นี่คือแบบโหลดได้เลย มาแล้ว คนนั้นมาแล้ว เดฟของเรา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกับเขาต้องบอกว่าคนทำเกมนี้ด้วยโปรแกรมเมอร์ผมต้องบอก
คนทำเกมเหรอคะ
ครับผมน้องจินเล่นไม่ผ่านเขาบอกว่าโอ้โหทำยากด่านยากไปหรือเปล่าต้องให้โปรแกรมเมอร์มาเล่นโชว์ครับว่าผ่านหรือเปล่านะฮะ
โอเคค่ะ
อ่าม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 าเชิญเชิญอ่า
อ่าโปรแกรมเมอร์ของเรา
ครับผมอ่ามามานั่งนั่งเลย
คนทำเกมนี้เลยนะคะเนี่ย
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
ผมเหรอ
ครับผมน้องจินเล่นด่าน control ไม่ผ่านนะครับ
เล่น control ไม่ผ่าน
ช่วยด้วยค่ะ
ใช่
ให้ผมเล่นโอเค
ครับ
สวยละ
นี่ฮะนี่แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
ตัวชื่ออะไรคะ
แนะนำตัวหน่อย
เอ่อชื่อจริงชื่อเล่นพี่
เอาเอาเล่นเล่นแล้วกันครับเอาเอ
อ่า
เค เอ ครับ เอ เค เอ อะไรครับ
เอ เค เอ ณัฐกิจฮะ
ณัฐกิจโอ้โหชื่อจริงเลย
<laughs> ไม่พี่
อ้าวนี่นี่วิ่งเลยเหรอเนี่ย
ใช่พี่
โอ้โหอ่านี่ครับนี่ต้องบอกว่าเป็นโปรแกรมเมอร์ที่ ทำเกมนี้มานะครับถ้าเล่นไม่ผ่านก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วฮะ
พี่
เออนะฮะ
อืมเซียนมาก
นี่
พี่กำลังเก่ง
ทำเองเล่นเองนะครับต้องบอกว่าคนนี้คนจริงครับผมนี่โอ้โหอย่างคล่องอ่ะอย่างคล่องอ่ะ
จะไม่จริงตรงท่อนี่แหละพี่ เสียวไส้เหลือเกิน
โอ้สุดยอดเลยครับ
โอ้ผิวมากอ่ะ
อือน้อง เป็นน้องจินนี่วิ่งล่วงแล้วอ่ะ
ไม่มีหลอกด้วยอ่ะแบบว่า
นะฮะ เอ อโอ้ด่านพารากอนนี่ ใช้ได้ใช้ได้เอาเอามีสปริงด้วยเอ้ยเอ้ยโอ้โห
เอ้ย
เอ้ยระวังระวังระวังเออไอ้ท่อนี้มัน
อ่าทำใจก่อน
อันน่ะ
รู้รู้ไงรู้วางกับดักแกล้งผู้เล่นนี่แหละคนนี้แหละครับ
เขียนเองพี่
เออ
ด่านไหนยากๆก็เนี่ยนะคะฟ้องคนนี้
สวยแล้ว
เล่นไม่ผ่านก็คนนี้เลย
ครับผมเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีมีอะไรแทงด้วยอ่ะดูดิโอ้ยเอ้ย
อันเนี้ย
ระวังระวังระวัง
หูเลือดไม่ลดเลยอ่ะทำได้ไงอ่ะ
ครับผมโหโปรแกรมเมอร์ผมเล่นเล่นนิ่งเลยนิ่งนิ่งใช้สมาธินะฮะโอ้โหนี่ด่าอะไรเนี่ยถังนรกเอ้ย
ทางนรก
เอ้ยยังไงยังไงยังไง
อันน่ะ
ยังไงโอ้โห
โอ้โห
โคตรผิวอ่ะ
ผิวมาก
หัวล้อหัวล้อ
เขียนเองพี่
ดูเหมือนง่ายนะครับเอาจริงน้องจินนี่ต้องบอกว่าไม่รอดอ่ะเอาจริงเมื่อกี้ถ้าเจอถังแบบเมื่อกี้เดี๋ยวมีตุ๊กตุ๊กวิ่งวิ่งด้วยเว้ย
เอ้ย
มี
ทำไม
เอ้ย
ดิพี่
มันเร็วอย่างนั้นอ่ะ
โอ้ ตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กตุ๊กเลสซิ่งวะเนี่ยวิ่งอย่างนี้
แน่นอนฮะ
เพราะใครข้ามถนนก็ต้องตามสัญญาณไฟนะครับก็คือรอไฟแดงก่อนแล้วค่อยข้ามนะครับอ่าไม่ใช่ว่าไฟไฟให้คนข้ามนะปกติถ้าไฟคนข้ามมันจะมีตัวเขาเรียกว่า สัญลักษณ์เป็นรูปคน
อืมใช่ค่ะเป็นคนเดิน
นะฮะ เออเฮ้ยโอ้โหเล่นสุดยอดไม่เลื่อนไม่ล้นเลยของจริงว่ะ
โอ้
นะฮะนี่ซ้อมกี่วันเนี่ยครับ
ทำได้ไงอ่ะ
ฮะซ้อมมาทั้งทั้งทั้งเดือนนะพี่
ซ้อมทั้งชีวิตครับต้องบอกว่าตั้งแต่ทำแอปนี้ฮะเอ้ยดู
ซ้อมตั้งแต่เริ่ม
เฮ้ยมีโอ้
มีนก
เขียน
มีนกโฉบด้วยฮะ
นกพุ่งนกพุ่ง
เออระวังระวังมีหมูตัวอะไรเนี่ยหมูป่ะเหมือนหมูเลย
หมูพี่ น่าจะหมูนะ
เอ้ยโอ้โหมีปุ่มเตรียมปุ่มแดงอ๋อปุ่มแดงนี่คือกดสวิตช์มันจะขึ้นมาใช่ไหม
อ๋อกดแล้ว
ใช่ครับเรียกถนนขึ้นมา
อ่า ไอ้นี่ไงสมบัติสมบัติว่าไงยังไงโอ้โหผ่านเว้ย
โอ้โห
นี่หัวเราะครับผมแล้วเขาก็ไปครับผม
เฮียพี่ ไปแล้วฮะขอบคุณครับ
โหดจริงๆคนนี้
<laughs> เอาไมค์เอาไมค์ผมด้วย อย่าเพิ่งขโมยไมค์
ส่วนไงพี่
อ่าโอเคครับขอบคุณน้องธนกิจมากครับผมนะฮะ
โหดจริงๆคนนี้
โอ้โหแบบเล่นเหมือนแบบหลับตาเล่นยังได้อ่ะเดี๋ยวคราวหน้าผมให้เขามาหลับตาเล่นดีกว่านะฮะ
ต้องรอค่ะ
ครับผม โอเค
เคต่อไปด่านต่อไปให้พี่พิกเก้เล่นดีกว่า
ฮะให้ผมเล่นเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ด่านต่อไป
สู้ยักษ์
เป็นอ๋อเป็นเจอเจอบอสป่ะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ต่อไปสู้ยักษ์บ้าง
ก็คือเราจะมีเกมสามสไตล์นะครับตอนนี้นะครับก็คือมีเกมวิ่งเองเขาเรียกว่า running แล้วก็ control อันนี้ก็คือโหด่านโหสีแดงไม่น่าเข้าเลย
อืม
<laughs> กลัว
สู้บอสกันดีกว่า
นะนี่ผมขอซื้ออุปกรณ์หน่อยแล้วกันครับผมนี่เพิ่มเลือดนี่ใช่ไหมนี่เพิ่มเลือด Max เอช พี ยี่สิบห้า
ใช่
นะฮะ หลายๆท่านอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับแต่เล่นจริงก็เดี๋ยวมาดูแล้วกัน นี่ผมรวยผมรวยซื้อห้าขวดแล้วกัน อันนี้พวกนี้ใช้ได้ทีละขวดเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ ทุกความเสียหายได้รับที่ได้รับลบ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าป้องกันหน่อยเฟิร์บซื้อติดเข้าไป
อืม
อันนี้ฟิล์มฟิล์มเอาไปทำอะไรฮะ
อ่าเราเกมยิงยักษ์ตรงนี้เราจะใช้กล้องถ่ายยักษ์
กล้องเหรอครับ
ใช่
เอากล้องถ่ายรูปยิงมานะฮะอื
ใช่ค่ะเราก็เลยต้องซื้อฟิล์มมาเยอะๆ
ม อ๋อประมาณว่ายักษ์มัน
เป็นกระสุนนั่นเอง
ยักษ์กลัวแฟดว่างั้น
ใช่
โอ้โหฟิล์มเดี๋ยวนี้เขายังใช้กันเหรอฮะ <laughs> อ่ะเราเกมเราก็คลาสสิกนิดนึงนะฮะเออนี่ม้วนฟิล์มธรรมดา
คลาสสิกค่ะ
โอเคผมซื้อไปเยอะเลยนะน่าจะ ใช้เยอะอยู่
ค่ะ
โอ้กดยากเหลือเกินนะฮะ
โอ้เงินเยอะเงินเยอะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งปุ่มมันเล็กนะฮะ
ซื้อไปเยอะ โอเค
ก็อะไรที่ไม่สะดวกสบายไม่อะไรงี้ติดขัดนิดนึงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับอ่าเราอยู่ในช่วงเขาเรียกพัฒนาครับผมเราตามเขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ พัฒนา
ตามใจแฟนๆมิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน <laughs> แฟนแฟนแอปทุกท่านนะฮะอ้าวซื้อดิเอ้ย อ้าวตังค์หมดแล้วเหรอ อ้าวซื้อไม่ได้ละไม่เป็นไรนะฮะโอเคอะไรกล่องนี้อะไรเนี่ย
อ๋อ
อ๋อกล่องนี้นี่คือเหมือนสุ่มบัฟพิเศษนะครับเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เต็มเลยนะฮะ
เหมือนฟิล์มจ๋านี้นะคะจะตันที่ห้าสิบ
เอาล่ะฮะโอ้โหให้ผมใช้แค่ห้าสิบมวนจะไหวเหรอฮะ
ไหวค่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวผมลองเมื่อกี้ด่านวิ่งนี่จะเป็นแนวอะไรนะภาพวิวสามหกศูนย์นะฮะ
ใช่ค่ะ
เหมือน ของยักษ์น่าจะแบบผมได้ยินมาน่าจะแบบโหว้าวอยู่ นะฮะโอเคลุย
ไปเลย
สักครู่นะครับโหลดนานนิดนึง
เฮ้ยมาแล้วโอ้โห
นี่ไอ้โอ้โห นี่มันเสาชิงช้า
อันนี้เขาเรียกว่าใช่
โอ้โหต้องบอกว่าเห็นวิวเต็มอิ่มเลยครับ
เฮ้ยมาแล้วยักษ์มาแล้ว
อ้าวมัวแต่มองวิว
ยักษ์มาแล้ว
ยักษ์ อ่ายิงเข้าไป ยิงเข้าไปอันนี้ผมถูกต้องไหมต้องกดค้างไว้อย่างนี้
ใช่ค่ะจดกดค้างให้เป็นวงกลมสีแดงนะคะ
ครับอ๋อแล้วก็ปล่อยแล้วนี่ยิงเข้าไปนี่เจ้ายักษ์นี่แหละ
ใช่ใช่ค่ะมันจะยิงแรงมากๆเลือดยักษ์จะอยู่ข้างบนนะคะ
อ๋อ โอเคเอ้ยทำไมเวลามันนับถอยหลังอ่ะ
อ๋อมันมีเวลาจำกัดด้วยค่ะ
อ้าวรอบนี้มีจำกัดด้วยเหรอโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยกระเบื้อง
ใช่ ต้องยิงเออต้องจิ้มที่กระเบื้องค่ะ
อ้าวจิ้มเหรอครับอ่าอ๋ออ้าวโอ้โหผมโดนกระเบื้องทับหัว
ใช่ค่ะอ่า
อ๋อเอานิ้วจิ้มใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห อันนี้ต้องบอกว่าเกมเขาเรียกว่ายังพัฒนาอยู่ครับเดี๋ยวจะมีเขาเรียกว่าสอนผู้เล่นแต่ตอนนี้ดูผมเล่นไว้ก่อนละกันก็คือถ้าเจอกระเบื้องงั้นอย่างเมื่อกี้ก็คือเอานิ้วเอานิ้วจิ้มใช่ไหมฮะนิ้วจิ้ม
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจิ้ม
จิ้มเข้าไปที่กระเบื้องนะ
ให้กระเบื้องมันแตก
โอ้โหยักษ์อะไรปล่อยกระเบื้องใส่ ไม่ไหวเลยนี่นี่นี่เนี่ย
อืม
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 ยิงเข้าไปนะฮะ ยิงเข้าไปถ่ายรูปเข้าไปนะฮะฟึบฟึบ
โหดมาก
นี่เนี่ยยิงรัวๆอย่างนี้ได้ไหมฮะ
อ่ายิงรัวๆได้ค่ะแต่ว่ามันจะเลือดมันจะลดน้อยมาก
อ๋อ
พยายาม
ก็คือ
เล็งให้เป็นสีแดงดีกว่า
ต้องชาร์จบ่อยใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ค่ะชาร์จปล่อยดีกว่า
รัวๆงี้ไม่ได้เปลืองฟิล์ม
ใช่ค่ะเปลืองฟิล์ม
อ๋ออารมณ์เหมือนแบบโฟกัสไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ เออเข้าใจไว้ยเข้าใจคิดนะ เออ
<laughs>
อุ้ยนี่ไง
เฮ้ยเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วเกลสู้
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ย เอ้ย
มันจะสนุกตรงที่เราต้องหมุนไปตามยักษ์ด้วยนะคะ
อืม อ้าวยิงไปยิงเข้าไปนี่ไงเราโอ้โหต้องบอกเพลงมันมาก
โอ้
เพลงสถานีเร้าใจมากนะฮะ
ใกล้จะชนะแล้วนะคะทุกคนลุ้นมาก
ปึ๊บ มีมีแค่นี้เหรอฮะคุณยักษ์มีแค่นี้เหรอฮะมีมีอะไรปล่อยมาไหม โอ้ยนี่ นี่กระเบื้องสบายเห็น
วาย
เห็นง่ายๆงี้นี่คือเราให้ลองเล่นก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว <laughs> อนาคตมันมันอาจจะ
มันจะมียากขึ้นกว่านี้อีก
กระเบื้องมันอาจจะมาเป็นเป็นเป็นลังเลยก็นะฮะมาเป็นโหลอะไรเงี้ยนะฮะโอ้โหนี่กระเบื้องนี้ผมทำบุญบ่อย <laughs> นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
ตายแล้ว
นี่แน่โอ้โหนี่ด่านบอสบอสจริงปะเนี่ยเออ นะฮะไกลละไกลละไกลละนิดนึงนิดนึงอ้าว
นิดเดียวนิดเดียว
กระสุนหมดอ๋อต้อง
อ๋อต้อง reload ด้วยนะคะรอ reload
ใช่ใช่ นี่แน่ อ่ะอะไรอะไร
อุ๊ยมาอีกแล้วกระเบื้องมาอีกแล้ว
ยิงได้ไหมอ๋อไม่ได้ละ
จิ้มค่ะ
เออเออ
เออ
เออนะฮะต้องบอกว่าบอสอาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นด่านแรกยังแบบขำๆอยู่ยัง
เอาขำอยู่
เออยังไม่เอาจริงนะฮะ นี่ไงเรียบร้อยครับผมอ้าวทำไมค้างล่ะ
อืม รอโหลดนิดนึงค่ะ
<laughs> อ๋อชนะแล้วนิดนึงนะฮะเรียบร้อยครับผมได้รับรางวัลไปน้องจินลองไหม
นี่ชนะแล้ว ได้ค่ะเดี๋ยวหนูลองเล่นบ้าง
เออ
จริงๆยักษ์จะมี skill เยอะกว่านี้นะคะ
อ๋อจริงๆมันโหดกว่านี้ง่ายๆแต่เหมือนกับน้องน้องคนเมื่อกี้ไปปรับให้มันง่ายกลัวน้องจินไม่ผ่านเขาขี้เกียจมาเล่นเอาง่ายๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อืม
<laughs> นะครับ
รู้สึกใจ
กลัวน้องจินเล่นไม่ผ่านนะฮะก็เลยไปปรับมานะฮะ โอเค ไอ้รู้สึกเหมือนจะมี เดี๋ยวผมลองดูก่อนว่าใช้ได้เปล่านะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมแป๊บนึงผมผมขอเริ่มนิดนึง
ค่ะ
สักครู่นะฮะนี่รอบนี้ไม่ลองไม่ใช้ของดูไอ้นี่ไงผมมีระบบ
นี่
เอ อาร์ ด้วยนี่ไง
ใช่
เออนี่
สถานที่จริง
นะฮะ แบบสถานที่จริงอันนี้ห้องประชุมปะเนี่ยห้องประชุมของเรานะฮะ เอออ๋อนี่ไงมีปรับระบบด้วยนะฮะ แต่เหมือนระบบนี้ยังไม่ค่อยสมบูรณ์มั้ง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อยู่ในช่วงพัฒนาอยู่
คือถ้าเกิดสมระบบสมบูรณ์ก็คือเหมือนกับเราจะสู้ในกับยักษ์ในสถานที่จริงจะลอยมาแบบนี้เลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คือประมาณว่าถ้าใครเบื่อแบบฉากอ่าเสาชิงช้าเมื่อกี้ก็สามารถแบบว่า สมมุติเราไปเล่นที่วิวสวยๆแบบว่าตามวิวหน้าผาริมหน้าผาอะไรอย่างนี้
อืมใช่ค่ะ
บนตึกดาดฟ้าอะไรอย่างนี้ก็ ก็ได้ อ๋อ เข้าใจละ นะฮะ อันนี้ก็คือยังเขาเรียกว่าอะไรนะ ยังอยู่ในขั้นตอนพัฒนาอยู่นะครับ
ยังพัฒนาอยู่
นะฮะ อันนี้เราไปดันไป
โอเค
อ่ะโอเค เดี๋ยวผมออกก่อนนะฮะ เดี๋ยวทุกท่านแบบเอ้ย อะไรเนี่ยอะไรเงี้ย เดี๋ยวเพิ่งตกใจกันนะครับ อันนี้อยู่ในช่วงพัฒนานะครับ อ่ะเดี๋ยวให้น้องจินเล่นอีกทีหนึ่ง
ได้ค่ะ
ด่านด่านอื่นจะมีเป็นอย่างนี้ไหมฮะ คล้ายๆกันไหม
ใช่ค่ะมีเหมือนกัน
แล้วที่ผมเนี่ยเห็นโฆษณาเนี่ยยักษ์ข้างๆเนี่ย มันเป็นหมูมีตั้งหลายตัวนี่คือ
อ่าในแต่ละภาคก็จะมียักษ์แต่ละตัวออกไปแบบว่าจะมีทุกภาคเลยแต่ละภาคก็จะไม่เหมือนกันเลย
อื ม อืม ก็คือแต่ละบอสก็คือจะแบบหน้าตาไม่เหมือนกัน แล้วก็ความสามารถ
ใช่ skill ไม่เหมือนกันด้วย
โอ้ น่าสนใจ น่าสนใจ แต่ตอนนี้ผมยังเล่นไม่ได้เนาะ มันต้องเขาเรียกว่าต้องไปสถานที่จริงก่อนไปเช็คอิน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราอธิบายกันว่าเช็คอินคืออะไรไว้คลิปหน้านะครับ ใครที่สนใจก็อย่าเพิ่งไปไหน รอติดตามคลิปหน้าของเรานะครับ
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวให้น้องจิน เล่นอีกทีนึงไหมหรือพอละ
ได้ค่ะ
อ่าได้เนาะ น้องจินเล่นแบบไม่ใช่ของที่เมื่อกี้พี่ใช้ของ
โอเค เดี๋ยวลองดูว่าตอนที่หนูเล่น skill มันจะมีเยอะขึ้นไหม
อืม นะฮะ ลุย โอ้โห ท้าทาย ท้าทาย ก็อันนี้เนี่ย
อืม
คือยักษ์นี่คือเขาเขามาอยู่อะไรเนี่ยฮะ มาอยู่เฝ้าเฝ้าเฝ้าสมบัติปะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เป็นเทพารักษ์อะไรเงี้ย เราก็นิดนึงนะ เราก็แบบอารมณ์ความเป็นเกมเมอร์อะแบบมาขอสมบัติหน่อยอะไรเงี้ย ก็ต้องแบบฝ่าด่านอุปสรรคไปอะไรเงี้ยตามสไตล์นะฮะ แต่เราไม่ได้มาแย่งชิงอะไรขนาดนั้น ไม่ได้มาปล้นนะครับ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นบทพิสูจน์ เออของนักท่องเที่ยวว่าคุณแบบว่า
อืม
สามารถ อ่า เป็นนักท่องเที่ยวที่ ดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
เป็นการพิสูจน์กันนะครับ ดวลกัน นี่เราก็ถ่ายรูปยักษ์นะฮะ โอ้โห
เราก็หมุนตาม
แล้วผมจะถ่ายรูปยักษ์แบบดีๆจริงมีไหมอ่ะ แบบว่าเราแบบกอดคอกันถ่ายอะไรเงี้ยได้ไหมในอนาคต
ในในอนาคตก็ไม่แน่นะคะ
ไม่แน่เนาะ เออ ว่าเอ้ยแบบเรามาเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างงี้นะฮะ อันนี้เราก็สู้กันไปก่อนนะครับ
<laughs>
สู้กันในเกมไปก่อน โอ้โห สุดยอด อ่าอ่าอ่านิ่งอย่านิ่งอย่านิ่งสิ เออนี่จิ้มนะฮะ
ไม่ไหวแล้ว
เออ ก็ใครเห็นอะไรแปลกๆก็ ก็ถ้าแบบว่า
ก็คอมเมนต์ไว้
จิ้มไว้ก่อน จิ้มไว้ก่อน เออ เจออะไรบินบินมาให้เอามือเอานิ้วอะไรอย่างเงี้ย จิ้มไว้ก่อน เกมเรานี่สายสายจิ้มครับผม เอ้ยไอ้เนี่ยมีท่าใหม่ด้วยโอ้โหปล่อยปล่อยหินเว้ย
เฮ้ย skill ใหม่มา เอ
เอาเว้ย้
ย
ปล่อยหินเว้ยมีหินด้วยอ้าวอ้าวเอ้ยหินบินระวังระวังเว้ย
เอ้ย
เอ้ยมีโซ่
ถ้าเป็นโซ่อย่างเงี้ยให้ให้ถูที่หน้าจอค่ะ
อ๋อถูเหรอครับถูซ้ายขวาอย่างงี้เนาะโอ้โหหินหินว่อนเลยเว้ยโอ้โหยักษ์เอ้ยเอ้ยเอ้ยหินบินระวังระวังบินใส่หน้า
ใช่ค่ะ ใช่ ยิงได้ไหมโอเคยิงหินไป
เออ เออ เออโอ้โหเอาไว้แหมพอทักหน่อยไม่ได้เลยปล่อย skill รัวเลยนะฮะเออโอ้ผมชอบเมื่อกี้
<laughs>
skill โซ่ล็อกก็คือแบบว่าเราทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องถูหน้าจออย่างเดียว
ถ่ายรูปไม่ได้ด้วย อ่าถูหน้าจอนะอย่างเงี้ยถูถูซ้ายขวาอะไรเงี้ยฮะ
ถูหน้าจอให้มันหาย ใช่ค่ะใช่ค่ะ ให้โซ่มันหายก่อนเราถึงจะถ่ายรูปได้
ครับผม นะฮะโอ้โหต้องบอกว่าลูกเล่นน่าสนใจมากนะครับ
เยอะมากเยอะมาก
เออ อืม โอ้ใครนี่มัวถ่ายรูปอย่างเดียวนี่ไม่ได้นะกระเบื้องหล่นใส่หัวแน่นอนนะครับ
แพ้ก่อนนะ
ใช่
เลื่อนหมดก่อน
อืมยิงเข้าไปยิงเข้าไปถูกต้อง ถูกต้อง อ่าปึ๊บเฮ้ยฟิล์ม
รอ reload นิดนึง
ฟิล์มหมดฟิล์มหมดฟิล์มหมด อือหือ นี่ถ้ายักษ์มันโหดกว่านี้นี่แบบเรา มีสิทธิ์เหนื่อยได้นะเนี่ยเอออันนี้ยังแบบว่าเหมือนเอามาลองให้ทุกท่านเอาแบบว่ามาเรียนรู้ก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะ ในอนาคตมีแน่นอนเหนื่อยแน่นอน
เออ เออเหนื่อยแน่นอนโหนี่ถ้าเล่นกันหลายๆคนนี่น่าสนุกนะแบบว่าช่วยกันตีช่วยกันยิงอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
เออโหแล้ววิววิวข้างๆนี่แบบว่า เห็นแล้วอยากไปเสาชิงช้าเลยอะแถวนั้นมีร้านนมอะไรเงี้ยอร่อยผมชอบไปกิน นะฮะแต่แพงนิดนึง
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> นะของของดีก็ต้องแพงอยู่แล้วนะฮะเออนะฮะ เสาชิงช้านี่ข้างๆนี่น่าจะเป็นวัดสุทัศน์นะครับอื้อหือ
อืม
นี่เห็นว่าเล่นแล้วเราได้ความรู้ด้วยว่าเฮ้ยเราจะจำได้ว่าเอ้ยที่นี่ที่ไหนอะไรเงี้ย นะฮะก็สมแล้วครับที่ว่าเราเป็นแอปพลิเคชันเพื่อการท่องเที่ยวนะครับ
อืม จะชนะแล้วอีกนิดเดียว
อืม อีกนิดเดียวนิดเดียวเรียบร้อยครับผม
อือหือ
นอนไปซะ ท่านยักษ์ท่านยักษ์ เออ
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับผมกลับไปเลือกด่านนะครับผม
โอเคค่ะ
โอ้จริงๆเราอยากเล่นหลายๆด่านให้ทุกท่านนะครับเดี๋ยว ไว้โอกาสต่อไปดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
เออนะฮะใครอยากเห็นผมเล่นอ้าว ไม่มีอะไรฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สักครู่สักครู่ เหมือนจะค้างมาแล้วนะครับ <laughs> โอ้นิดนึงนิดนึงแหลกนิดนึง
ไหน
โอเคเอาเป็นว่าตอนนี้เกมเราที่แบบเป็นเกมหลักๆของเราก็จะประมาณนี้นะฮะก็มีทั้งเกม running มีเกมอะไรนะเมื่อกี้น้องจินไม่เล่นไม่ผ่าน
อ๋ออ่า control ค่ะ
Control แล้วก็เกมยิงยักษ์นะครับ
ใช่ค่ะ
สามเกมต้องบอกว่าน่าสนุกนะครับ
อืม
คือแบบว่าอนาคตก็จะแบบมีหลายๆด่านมีหลายๆแนวให้เราได้แบบเล่นเล่นไปแล้วก็ดูวิวด้วยต้องบอกว่าเกมเราใช้วิวทิวทัศน์สถานที่เที่ยวของประเทศไทยจริงๆเอามาใช้นะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เออเล่นแล้วอยากไปเที่ยวเลยอะอารมณ์ประมาณนี้ ถามว่าอยากไปเที่ยวแล้ว คลิปหน้าครับผม นะฮะคือต้องบอกก่อนว่า eTravel League ของเราคือเหมือนแบบอยากให้ทุกท่านไปเที่ยวสถานที่จริง ก็คือเป็นการเขาเรียกว่านะเก็บคะแนน ไปเที่ยวแบบว่าสมมติเมื่อกี้ผมไปเที่ยวเสาชิงช้า ผมก็ได้คะแนนอะไรเงี้ยแล้วก็ไปแข่งกับเพื่อนว่าเฮ้ยใครไปเที่ยวเยอะกว่ากัน
ค่ะ
ระหว่างไปเที่ยวก็เล่นเกมไปด้วยอะไรอย่างงี้คลายเครียดประมาณนั้นนะฮะก็คือเหมือนกับว่า
อือฮึ
ก็คือเที่ยวเสร็จเหนื่อยๆกลับมาห้องพักก็นั่ง นั่งเล่นเกมของเราไปเพลินๆรับคงรับของกันไปนะฮะ โอเคครับต้องบอกว่า น่าสนใจนะฮะแต่แต่ต้องบอกว่าคลิปหน้านี่มีอะไรน่าสนใจมากกว่านี้นะฮะเดี๋ยว
ค่ะ
เจอกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็หมดเท่านี้ครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ